แล้วก็ชอบทำบุญกัน
ต่างดาว
สายบุญ
จริงๆนะถ้าถามว่า สิ่งแรกเลยอ่ะทำบุญอ่ะเราต้องการอะไร เราต้องทำที่ใจเราให้
อืม
เต็มที่ก่อน
อืม
หรือว่าเราอยากได้บุญเนี่ยบุญไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ
อืม
บุญมันอยู่ตรงนี้นะถ้าตรงนี้อิ่มเอมมีความสุขแล้วสลัดออกไปมันจะบุญใหญ่แต่ถ้าเราไปอยากได้บุญเนี่ย เราคาดหวังจากบุญภายนอกมันเป็นมายา
อืม
บุญคือความสงบสุขเบิกบานแจ่มใสสุขมันไม่ใช่อยู่สุขมายามันไม่ได้สุขมาข้างนอกสุขไม่ได้อิงวัตถุ สุขแท้ๆคือสุขข้างใน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยรู้สึกไหมเนี่ยพลังแห่งความสุขพอเราพูดถึงความสุขความสุขมันก็ พลังความสุขมันก็ออกมา อันนี้เขาก็หัวไวนะพอเราคุยอย่างเงี้ยคนนี้สะเทือนละ
อืม
เราพูดถึงตรงนี้คนนี้สะเทือนมากกว่า
อืม
อ้าวเหรออันนั้นสะเทือนมากกว่าจิตวิญญาณนะ
สะเทือนพูดถึงความสุขคนนั้นสะเทือน
อืม
มันคนนี้จะอินน่ะ มีตัวอินตัวนี้จะมีเหตุผลกว่า
อืม
คนนี้จะมีเหตุผลกว่าตัวคนนี้จะอินกว่า
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
เข้าถึงเข้าถึง
อืม ก็พูดถ้าเรื่องทำบุญนี่ชวนไปเขาก็เอินเข้าไปของเขากับโลอีนั่นแหละทำบุญ แล้วก็ทำกับ
อืม
ทำบุญที่
ช่วยญาติพี่น้องใครไม่มีอะไรเขาก็สงสารอย่างเงี้ยมะเนี่ย
สงสารเป็น negative เมตตาเป็น positive
อืมให้
มนุษย์มีอยู่8มีอยู่9ตัวตัวแรกเลยเราจะไม่ทุกข์ถ้าเรามีตัวแรกรู้จักตัวแรกแต่ทุกอย่างเนี่ยเขาจะไปลงท้ายเราจะไปเห็นตัวนี้ตัวสุดท้าย พรหมวิหารสี่อริยสัจสี่ และสิ่งที่ดูแลสิ่งพวกนี้ก็คือคุณธรรม คุณธรรมคือตัวแรกของชีวิตที่เราต้องมี แต่ถ้าเรามีตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ทุกข์เราจะนิ่งได้ง่ายนิ่งได้ง่ายแล้วมันจะไม่ทุกข์ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนไม่มีใครที่ไม่เคยเอาคุณธรรมมาใช้ แต่เขาไม่รู้ตัว แล้วมาแก้คุณธรรมของจิตวิญญาณของเราก่อน พอมีคุณธรรมและเมตตากรุณามุตตาอุเบกขาพรหมวิหารสี่สงสารเป็น negative เมตตาเป็น positive เมตตาเสร็จแล้วก็อุเบกขาไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนเห็นอะไรแล้วถ้ามันทุกข์ก็อุเบกขาปล่อยวาง
อืม
อุเบกขา ตัวพรหมวิหารสี่ต้องฝึก แล้วพอฝึกตัวพรหมวิหารสี่จนชำนาญแล้ว เราตัวเราอย่างทุกคนจะคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของจิตวิญญาณบางคนคิดว่าเราเมตตามันนะแต่จริงๆอ่ะถ้าเมตตาไม่ทำงานเราก็ ทำไม่ได้ เมตตาต้องทำหน้าที่ของเมตตา รักก็ทำหน้าที่ของความรัก รักแล้ว love love แล้วอิสระเสรีภาพนิรันดร์ ความสุขจากภายในเมื่อสุขแล้วอยากสลัดออกมันคือความที่ยิ่งใหญ่กว่ายิ่งกว่าอยากทำบุญ ต้องสุข สุขนี่มันจะทำให้เรามีกำลังใจและสุดท้ายถ้าเราทำทุกอย่างแล้วเราจะกลับมาหาเราหาภายในหาภายในภายในหาได้อะไรความรักความศรัทธาจากภายใน เราจะต้องรักเขาดูแลเขาใส่ใจเขาข้างในคือจิตวิญญาณแท้ๆไม่ใช่เปลือกไม่ใช่กระพี้ไม่ใช่ตัวตน พอเจอจิตวิญญาณของเราเคารพเขาศรัทธาเขาให้อาหารเขาทุกวัน เลิฟเขามีความสุขกับเขาเขาเบ่งบานออกมาเขามีศักยภาพมีความมั่นคงเราจะได้ศรัทธาศรัทธาไม่ได้อยู่ภายนอกไม่ได้อยู่ที่ศาสนาหรือสิ่งใดศรัทธาอยู่ข้างใน ความรักก็อยู่ข้างในความสุขก็อยู่ข้างใน ข้างในที่ อัตตาห่อหุ้มต้องปลดปล่อยอัตตาจะเจอจิตวิญญาณจิตวิญญาณจะมีทุกอย่างสมบูรณ์แบบ มีความสุขมาก คือ ปฏิบัติอะไรปฏิบัติ ข้างในของเรา
รู้สึกอยู่เสมอเสมอ
ให้รู้สึกกับเขา
คุณธรรมก็
เขาคือชีวิตจิตวิญญาณของเราขาดเขาไม่ได้ข้างใน โซ
โซ อัตตาตัวตนมันอยู่ประมาณ80ปีหรือ100ปีแต่จิตวิญญาณหรือโซเนี่ยอยู่เป็นนิรันดร์
อยู่ไปนิรันดร์
จิตเดิมๆแท้ของเราภายในจิต
เราก็ท่อง
มนุษย์ทุกคนเท่ากันหมด
เที่ยวสารวัตร
จิตเดิมแท้คือสิ่งที่
สังสารวัฏเราท่องเที่ยวมาหมดแล้วดาวทุกดาวเราไปมาหมดแล้วเราอยู่ทุกอย่างมาแล้ว
<laughs> ถ้าไม่ได้คิดอะไรนอกไปก็อันนี้ก็คือก็มาจากมันก็เป็นจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ท่องเที่ยววนเวียน <laughs> ไม่ใช่อาจารย์ก็มาไหมอ๋อคนเดิมนี่แหละ
พูดเลย
ปาร์ตี้ ถามอะไรสงสัยถาม <laughs> ถ้าเราไปสงสารใครมากๆมันก็ทุกข์เนาะสงสารเขาว่าเขาจะลำบากไหมเขาจะอยู่ยังไงก็แบบ
มันความสงสารมันจะเหี่ยวเหี่ยวความ
เหี่ยว
เมตตามันจะสุขเบิกบานมันจะสุขใส อารมณ์มันจะต่างกันคนละอารมณ์มันจะต่างกัน
เมตตา
รักกับเลิฟก็ต่างกันอารมณ์ก็ต่างกัน
อะไรอะถามได้
ค่ะ
คุยสิคุยเลยครับพรุ่งนี้มากลับมาตอนเย็นๆคุยเลย
พรุ่งนี้มากลับ
ได้คุย